เร็วปะล่ะ
เฮ้ยเพลงนี้ นี่คุณคิงต้องเป็นนางเอกมีวันนี้
มา
มีไมค์ไหม
ติดอยู่ที่นั่นนะก็เหมือนไมค์เลย
พวกพี่นั่งรอหนูอยู่ที่คูบอนนั่งรอหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนยังบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนูเข้ามาดูก่อนถ้าน้องจะมาบ้านพี่จะดู Netflix และอยู่พอ
อยากชวนหนูนะไปเล่นเจตสกีหนูสวยดีอะแบบว่าเซ็กซี่อะ baby ก็มองเธอนะเองดีแล้วก็นั่งสบายได้กันได้ก็ประมาณก็ text me ไปกันไหมไปเปล่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นมาจะพาไป ride around จะพร้อมจะไปก็ let's go
ไปกับฉันได้ไหมมารักกันเหนื่อยก็พักก่อนไม่ส่วนฉันเข้าใจไว้มาเล่นไหมใจอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันนั้นรอ
เธอกับฉันเหมาะสมกันเหมือนกิ่งทองกับใบรับรองขาดใครไปสักคนเราคงหม่นหมองแค่นี้รับรองไอ้เป็นคนจนจนตอนนี้ไอ้ยังบ่มีแฟนเดินหมดคนทั้งคู่จะหากคุณ
ยังไงลุง
อยู่ในส่วนนี้
อยู่ตัวนี้ไม่ต้องมามัวคิดคู่บอลผิดตัวจิ๊ด OLP ว่าใส่พันซีซีไปด้วยกันในคนพันที่ดีนั่นไปในกันกันที่มีกันแต่เดินไปในกันกัน
สักที
หนูอยู่ที่คูบอนนั่งรอหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนเอียงบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนูเข้ามาดูก่อนถ้าน้องจะมาบ้านพี่จะดู Netflix อยู่พอ
อยากชวนหนูนะไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดีแบบว่าเซ็กซี่ baby ก็บอกเธอนะเอ็กดีแล้วก็นั่งสบายด้วยกันแล้วก็ประมาณก็ text me ไปกันไหมไปเปล่าถ้าเกิด
เฮ้ยมาเว้ยมา
ไม่ร้ายเราจะพร้อมจะไปก็ let's go
มาเป็นแฟนพี่พี่คอย take care การันตีได้เลยว่าพี่จะเป็น best แฟนจะไม่ปล่อยน้องเหงาจะไม่มีทาง dead air ถ้าหนูเรือเจ็ตสกีก็ไม่ละเมอ
ร้องได้ช่วยกัน
ถึงพี่จะหน้าโหดพี่ก็หมดคิตตี้
ที่เราบอกพี่ไม่กิน
ริสกี้
ได้เจ้าชู้และไม่
ได้ใจ
ใจดวงนี้จะไม่เอาให้ใคร ให้เธอคนเดียว ฉันจะไม่เอาให้ใครหัวใจดวงน้อยดวงนี้
กระเป๋ามา
เราไม่เราไปรถไฟ ที่นายหุ้นใหญ่ไปกินของหวานแล้วก็ทำขนมไทย ใช่ฉันไม่สนใจ กับไปเลยแล้วก็มีให้แค่สิ่งเดียวที่ผมนั้นพลาดไปคือความรักจากเธอสุดๆความห่วงใยจากผมที่มอง
หนูอยู่ที่คูบอนนั่งลอยหนูอยู่บนเตียงบางทีนอนเอียงบนฟูกนอนพวกพี่ไม่ได้เจ้าชู้ยังไงหนูเข้ามาดูก่อนถ้าน้องจะมาบ้านพี่จะดู Netflix และอยู่พอ
ร้องได้ช่วยกัน อยากชวนหนูนะไปเล่นเจ็ตสกีหนูสวยดีแบบว่าเซ็กซี่ baby ก็บอกว่าเธอนะเอ็กดีแล้วก็นั่งสบายด้วยกันแล้วก็ประมาณก็ text me ไปกันไหมไปเปล่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นมาจะ พาไป ride around จะพร้อมจะไปก็ let's
go now.
เพลงน่ารักดีนะ เออ